สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ หรือหลงไหลวิถีเกษตรทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาพามาดูโรงเพาะชำลานเพาะชำนะครับของผมนะครับ ซึ่งจะมี ต้นพันธุ์นานาชนิดที่ผมปลูกเอาไว้แล้วก็มาทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับผม ขั้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นชะอม นะครับกิ่งชะอม นะครับกิ่งชะอมพวกนี้ผมขายต้นละสามสิบบาท นะครับผม เป็นชะอมที่ ชำนะครับผม ชำลงทุนแล้ว ตอนนี้กำลังจะแตกยอดนะครับผมรากก็คิดว่าน่าจะมีนิดหน่อยแล้วนะครับผมรากยังเดินไม่ดีครับ รากยังเดินไม่ดี นะครับ ชุดนี้ยังขายไม่ได้นะครับผมอยู่ในระหว่างการอนุบาลอยู่ นะครับ อันที่สองนี่จะเป็น ต้นพันธุ์มะขามเทศ มะขามเทศมันพันธุ์สีชมพู ครับขายดีนะครับผมต้นพันธุ์มะขามเทศพันธุ์สีชมพูขายดี นะผมขายเดือนนึงเป็นร้อยกิ่งนะครับ เป็นกิ่งตอน นะครับ แล้วผมก็เอามาชำใส่ถุงไว้นะครับขนาดของต้นเนี่ย สูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับผม นะครับบางต้นก็สูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรขนาดลำต้นเนี่ยเท่านิ้วก้อย หรือขนาดเท่านิ้วโป้งนะครับผมแล้วแต่กิ่งนะครับแล้วแต่กิ่งที่เราตอนมานะครับราคาขายเนี่ยผมขายต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นะครับมะขามเทศมีเยอะนะครับมีสองร้อยกว่ากิ่ง นะครับตอนไม่เยอะ นะครับขายดีนะครับมะขามเทศขายดี อันที่สาม จะเป็น สะเดาทวายมันพันขาวผ่องนะครับผมเป็นกิ่งตอนเหมือนกันครับผมอันนี้มาชำใส่ถุงหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับกำลังแตกยอดสวยงามนะครับ อันที่สี่ จะเป็น ลูกว่านี่เป็นต้นว่านะครับอันนี้เพิ่งเพาะนะครับผมกำลังงอก นะครับผมกำลังงอก นะครับบางถุงก็ยังไม่งอกบางถุงก็กำลังโผล่มานะครับผม เป็นลูกว่านะครับผมผมมองว่ามันเป็นพืชที่หายากคนเขาเลิกปลูกกันนะครับผม แต่ผมมองว่า เก็บลูกว่าขายในช่วงที่มันออกลูกเนี่ย มันเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับผมถุงเล็กๆนะฮะหนักประมาณ สองถึงสาม ขีดเนี่ยเขาขายกันถุงละยี่สิบบาทนะครับผม นะฮะมีลุงท่านหนึ่ง ผมเคยเล่าผมเคยเล่าผ่านกลุ่มเอผ่านกลุ่มปุ๋ยหมักนะครับแกเอาลูกว่ามาขายวันละยี่สิบสามสิบถุงนะครับผม แกมีอยู่สามต้นเนี่ยแกได้เงินเป็นหมื่น นะครับผมเพราะฉะนั้น ลูกว่าก็ไม่ธรรมดานะครับผม นะครับมันไม่มีคนปลูกหากินยากนะครับผม หากินยาก เพราะนั้นมัน น่าจะทำรายได้ดีผมผมคิดแบบนั้นนะครับผมคิดแบบนั้น เป็นพืชที่มีมีอนาคตนะครับผมเพราะนั้นถ้าใครอยากได้ปลูกไปติดบ้านเนี่ยอย่ารอหน่อยประมาณสักเดือนต้นคงจะโตเป็นคืบแล้ว น่าจะส่งขายได้ อันที่สี่เนี่ยจะเป็นต้นพันธุ์ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมอันนี้ผมใช้วิธีเอาขุดเหง้านะครับผมขุดเหง้าแล้วก็เอามาชำใส่ถุงนะครับผมเพราะนั้นมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไปปลูกนี่ไม่ต้องกลัวตายนะครับไผ่เนี่ยตายยากมากผมบอกเลยว่าต้นไผ่เนี่ยตายยากมากนะครับผม โคตรอึดเลยนะครับผมปลูกยังไงก็เป็นปลูกยังไงก็ได้กินหน่อนะครับผมเพราะนั้นคิดอะไรไม่ออกเนี่ยปลูกไผ่ไว้นะครับผม นะครับกินหน่อรายได้ทำรายได้ดีมากผมตอนนี้ผมมีทั้งไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงหวานในกำลังทำตัดหน่อขายสองวันครั้งนะครับรายได้ดี นะครับ อันนี้เป็นสะเดาอีกชุดหนึ่ง นะครับเป็นสะเดาอีกชุดหนึ่ง นะครับ สะเดานี้ผมก็ขายราคาเดียวกับต้นมะขามเทศนะครับเจ็ดสิบบาท นะครับเจ็ดสิบบาท ส่วนตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงหวานเหมือนกันอันนี้เป็นชุดที่เพิ่งเอามาลงถุงนะครับขุดเหง้าเรามาลงถุงกำลังแตกยอดใหม่นะครับชุดนี้ยังขายไม่ได้ แต่ให้ดูนะครับว่าลักษณะการทำเราทำอย่างนี้นะครับผม นะครับ ส่วน ฝรั่งกิมจูอันนี้มัน มันใกล้จะหมดแล้วผมเก็บเอาไว้จะปลูกขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกหว้าอีกชุดหนึ่ง นะครับผมลูกหว้าอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดเมล็ดใหญ่นะครับเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ นะครับ เพิ่งเพาะไปยังไม่งอกนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ขายแต่ปลูกเอาไว้เก็บผลผลิตขายอันนี้คือต้นกระชายนะครับผมปลูกใส่ถุง ครับใช้ถุงใหญ่หน่อย ใช้ถุงใหญ่หน่อย นะครับปลูกใส่ถุง นะครับเอาไว้ขายหัวนะครับเอาไว้กินเอาไว้ขายหัวกระชาย นะครับมี แล้วนู่นเป็น ไผ่กิมซุงนะครับผมต้นพันธุ์ไผ่กิมซุง นะครับไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงก็มีเยอะนะครับผมแต่กองตรงนี้ไว้กองน้อยมันอยู่อีกที่หนึ่งมีเยอะ นะครับไผ่กิมซุง นะครับ ที่ผมตัดขายนี่ครับตอนนี้ตัดขายทุกวันไผ่กิมซุงนะครับ สองวันตัดทียี่สิบโลสามสิบโล นะครับ ส่วนตรงนู้นเป็นขมิ้นนะครับขมิ้นชันขมิ้นชันสีเหลืองๆนะครับที่เอาไปทำยาเอาไปทำกับข้าว นะครับ เพิ่งเพาะไปเพิ่งลงถุงนะครับยังไม่งอก นะครับแล้วก็อันนี้สปริงเกอร์ ผมติดตั้งสปริงเกอร์เอาไว้เพื่อสะดวกในการรดน้ำ ครับ โรงเพาะชำผมเนี่ยหรือลานเพาะชำผมเนี่ย ผมจะเอาไว้ ใต้ต้นไม้นะครับผมไม่ต้องสร้างโรงเรือน นะครับผมเอาไว้ใต้ต้นไม้ นะครับเป็นต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กใบมันหนานะครับเป็นร่มได้อย่างดีเลยนะครับต้นขี้เหล็ก นี่ครับต้นขี้เหล็กต้นสูงใหญ่นะครับอายุก็ปลูกมาสักสามปีได้แล้วมั้งเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้เป็นร่มอย่างดีเลยนะเราไม่ต้องทำโรงเรือนใช้ต้นขี้เหล็กเนี่ยเป็นร่ม ก็เหมือนโรงเรือนย่อมๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาดินเพาะชำผม ดินเพาะชำผมเนี่ยเป็นดินที่มีคุณภาพนะครับผม นะครับผมใช้ ดินสองส่วน แกบดำหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นดินผมเนี่ยแร่ธาตุครบสมบูรณ์ต้นไม้ไปถึงมือท่านเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคุณภาพนะครับต้นเจริญงอกงามดีแน่เพราะว่า ผมบำรุงไปตั้งแต่ตอนแรกเลยใช้ดินปลูกอย่างดีนะครับผม ดินผมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า คุณภาพดีกว่าดินที่เขาขายเป็นถุงอยู่นะครับ ดินที่ขายเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ยดินผมมีคุณภาพดีกว่า นะผมมั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าผมใช้ปุ๋ยหมักเป็นส่วนผสม นะครับผมเพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักเนี่ยแร่ธาตุทุกตัวครบหมด ธาตุรองธาตุเสริมมีหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ย เจริญงอกงามดีแน่นะครับ นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นต้นกล้าพันธุ์ส่วนหนึ่งที่ผมทำเอาไว้ นะครับ พวกเราชาวเกษตรเนี่ย พอต้นไม้เราโตได้ระดับหนึ่งเนี่ย นะครับ อายุปีสองปีนะครับทำต้นพันธุ์ ขยายต้นพันธุ์ขายเลยนะครับผม นะครับมันจะทำรายได้ให้เรานะครับผมสร้างรายได้ซึ่งรายได้มันไม่ใช่น้อยนะครับผมผมบอกไว้เลยนี่คือเคล็ดลับเลยนะครับของชาวเกษตรทุกท่านนะครับผม ต้องทำต้นพันธุ์ขายนะครับ รายได้เนี่ย เท่าเท่ากับ ผลผลิตที่เราเก็บได้ในสวนอีกนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกท่านไปทำดูนะครับผมผมไม่ไม่ไม่หวงวิชานะครับผมก็จริงๆก็วิชาไม่เยอะแล้วครับผมแต่ก็มาบอกกันนะบอกเล่า นะครับแบ่งปัน เรื่องรายได้การทำรายได้จากการทำเกษตรดูนะครับลองไปทำดูนะครับผมจะเป็นการตอนกิ่งเพาะเมล็ดทาบยอดทาบกิ่ง อะไรก็แล้วแต่ นะครับผมเราถนัดทางไหนทำทางนั้น นะครับผมไม่รู้ไปดูใน YouTube นะครับ มันมีทุกอย่างให้เราดูใน YouTube นะครับผมเพราะนั้นเราสร้างคอมพิวเตอร์สร้างมือถือมาเนี่ย นะครับจุดมุ่งหมายคือ เอาไว้จำแทนเราเพราะฉะนั้นความรู้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียนเยอะไม่ต้องไปเรียนไปฝึกอบรมไปเรียนในโรงเรียนไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับผมเราสร้างคอมพิวเตอร์ไว้จำแทนเรานะครับผมเพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรไปเปิดดู นะครับผมมีทุกเรื่องที่เราอยากรู้ นะครับ แล้วเรื่องสำคัญของการขายต้นไม้ออนไลน์เนี่ย เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับผมส่งจริง นะครับผมส่งให้ตรงเวลา นะครับผมซึ่ง บางข้อเรื่องเวลาบางทีผมก็บกพร่องนะครับผมยังส่งไม่ตรงไม่ตรงเวลางานเยอะทำเข้าสวนด้วย แล้วก็ไปส่งต้นไม้ด้วยบางทีผมก็ล่าช้าไปวันสองวันซึ่งมีนะครับผม ซึ่งมี นะครับลูกค้าแต่ลูกค้าผมก็เข้าใจส่วนใหญ่จะเข้าใจผมนะครับผม ส่งไปแล้วเนี่ยบางทีคนส่งเนี่ยมันส่งไม่ดีโยนกล่องบ้างอะไรบ้างต้นไม้กิ้งไปกิ้งมาในกล่องไปถึงลูกค้าเสียหาย พอเสียหายเนี่ย ลูกค้าจะถ่ายรูปมาให้เราดูตำหนิเรามาเนี่ยเราต้องเคลมคืนให้ลูกค้านะครับผมหรือถ้าไม่ลูกค้าไม่พอใจอย่างมากเลยเนี่ย โอนเงินคืนให้ลูกค้านะครับผม ถามลูกค้าเลยว่าจะให้เราโอนเงินคืนให้หรือว่าจะเคลมต้นใหม่ไปให้ส่งต้นใหม่ไปให้นะครับผมนี่คือ ข้อสำคัญในการขายออนไลน์ นะครับเพราะนั้นให้ให้ให้เข้าใจเลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการของที่ดีที่สุดนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับผมเวลาเราไปซื้อผลไม้เนี่ย ซื้อส้มสักโลเนี่ย บางทีเราเลือกทุกลูกเลยใช่ไหม เพราะนั้น การขายต้นไม้นี่ก็เช่นกันนะครับผม การขายต้นไม้ก็เช่นกัน เราต้องให้ลูกค้าพอใจนะครับผมนี่คือจุดขายการสร้างเครดิตให้เรานะครับผม สร้างเครดิตให้เรา นะครับของเสีย เคลมของต้นไม้ตายเคลม โดยไม่มีข้อแม้นะครับผม บางทีต้นไม้ลูกค้าไปปลูก ลืมรดน้ำ ถ่ายรูปมาให้เราบอกต้นไม้ตายเคลมนะครับอย่าอย่าไป งองแงกับลูกค้าผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนสุจริตใจหมดนะครับผม ลูกค้าน่าจะ น่าจะไม่โกหกเรานะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกคนมี ผมเชื่อว่าทุกคนมีความดี นะครับผมผมมองโลกในแง่ดีนะครับผมเพราะนั้นผมจะไม่ต่อว่าลูกค้านะครับผม จะไม่ต่อว่าลูกค้าลูกค้าไม่พอใจก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการนี่คือข้อสำคัญนะครับ ซึ่งหลักการนี้ครับเมื่อก่อนนี้ สมัยเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยผมเป็นเซลล์มาก่อน นะเป็นเซลล์เป็นผู้บริหาร ในร้านคอมพิวเตอร์ขายคอมพิวเตอร์บริษัทคอมพิวเตอร์นะครับผม เพราะนั้นผมก็มีความรู้พื้นฐานด้านการบริการ นะการ service หลังการขายพวกนี้นะครับผมจะเข้าใจนะครับผมเพราะว่าคอมพิวเตอร์สมัยก่อนสมัยผมที่ผมเป็นหนุ่มๆเนี่ย ราคาเครื่องละเป็นแสนนะครับผม นะครับลูกค้าโทรมาว่าเครื่องมีปัญหาใช้โปรแกรมนู่นโปรแกรมนี่ไม่เป็นซึ่งเมื่อก่อนซอฟต์แวร์มันคนรู้น้อยนะครับผมใช้ไม่ค่อยเป็นแล้วก็ ที่เรียนรู้มันไม่มี YouTube ไม่มี Facebook เหมือนสมัยนี้ไม่มี Google เหมือนสมัยนี้ ต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านอย่างเดียว ซึ่งลูกค้าบางทีก็ไม่มีหนังสือมาอ่านตำราหนังสือคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ยังไม่แปลเป็นภาษาไทย เราก็ต้องไป service ให้ลูกค้า ไปไปอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจไปสอนลูกค้าถึงวิธีการใช้ อันไหนที่สอนได้ทางโทรศัพท์ สมัยก่อนก็ไม่มีมือถืออีกเช่นกันนะครับ ต้องใช้โทรศัพท์บ้านเนี่ยโทรหากัน เพราะฉะนั้นกลางคืนนี่ก็โทรหากันไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ของออฟฟิศ ใช้โทรศัพท์ของบริษัทเป็นโทรศัพท์บ้านเนี่ยโทรคุยกัน แต่ถ้าทำไม่ได้ทางโทรศัพท์ก็ต้องไป ที่บ้านลูกค้านะครับผมนี่คือเล่าสมัยการขายคอมพิวเตอร์สมัยก่อนของผมนะครับเรื่องการ service นะครับ เพราะนั้นลูกค้าจะยอมซื้อของแพงถ้าเรามีบริการที่ดีนะครับ สมัยก่อนในการขายคอมพิวเตอร์ผมคิดว่ามันก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ ลูกค้าพึงพอใจเนี่ยก็จะมีการซื้อซ้ำนะครับ มีการซื้อซ้ำ นะครับ คือก็คือหลักการบริการทั่วๆไปครับของงานขาย งานขายบริการ ขายต้นไม้ ขายคอมพิวเตอร์ หลักการเดียวกันหมดนะครับ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทำให้ลูกค้าพอใจ ถึงแม้ว่าไอการขายต้นไม้เนี่ยต้นหนึ่งห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ยมันราคาไม่เยอะ มัน ไม่สมควรทำให้บริการให้สุดยอดขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าทุกคนต้องการของที่ดีที่สุด เพราะนั้นคือเราต้องบริการให้ดีที่สุด นะครับ โอเค นะครับ วันนี้ก็คุย เรื่องการทำเกษตรในการหารายได้ เพิ่มขึ้นนะครับ โดยการ ทำกิ่งพันธุ์ขาย นะครับ มีต้นไม้อะไรก็ไปลองทำกันดูนะครับ เอาไป เรียน